ไปดูพุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศค่ะคุณผู้ชมคะได้หลั่งไหลมาร่วมพิธีแห่ผ้าขึ้นห่มพระบรมธาตุเจดีย์วัดเขียนบางแก้วอย่างเนืองแน่นในวันมาฆบูชาที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ที่วัดเขียนบางแก้ว ตำบลจองถนน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานจัดงานมหกรรมย้อนรอยอารยธรรมศรีวิชัยสู่อาเซียน มาฆบูชา แห่ผ้าขึ้นห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์วัดเขียนบางแก้ว ประจำปี 2560 ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ โดยในช่วงเช้าค่ะ พุทธศาสนิกชนได้นำผ้าพระบทแห่รอบองค์พระมหาธาตุเจดีย์จำนวน 3 รอบ ก่อนที่จะนำขึ้นห่มองค์พระมหาธาตุเจดีย์ซึ่งในปีนี้ค่ะก็มีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีอย่างเนืองแน่นเหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ โดยงานประเพณีดังกล่าวค่ะ ก็จะมีการจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชาและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่มีติดต่อกันมาอย่างยาวนาน เนื่องจากวัดเขียนบางแก้วเป็นวัดสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นวัดแห่งแรกของเมืองพัทลุงนะคะ มีโบราณสถานสำคัญค่ะ คือพระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งสร้างขึ้นในยุคสมัยเดียวกันกับพระธาตุเมืองนครศรีธรรมราช จึงนับว่าวัดเขียนบางแก้วมีความสำคัญ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ ควรค่าแก่การฟื้นฟู ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนา ทั้งชาวพัทลุงแล้วก็ชาวพุทธอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ